โย่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Survival on Raft กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับผมก็จาก อี พี ก่อนนะผมได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ในตอนที่ผมพร้อมจะไปเกาะนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับผม ซึ่งผมได้สร้างเออเจ้าเครื่องนี้มาแล้วนะครับผมซึ่งเครื่องนี้มันเป็นเออเครื่องสแกนหาเกาะนะครับผมซึ่งวิธีปลดล็อกเนี่ยเราจะซึ่งเออเดี๋ยวก่อน ก็ไอ้เครื่องนี้มันไม่สามารถคราฟได้เลยนะครับผมเราจะต้องปลดล็อกก่อนนะครับผมซึ่งวิธีปลดล็อกเนี่ยก็คือการใช้บูปินนะครับผม ถามว่าบูปินเอามาจากไหนก็ซื้อจากพ่อค้าครับผมอ่าซื้อจากพ่อค้านะครับผม ก็เมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ยมันจะอยู่แถบตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นเครื่องอันนี้นะครับผมซึ่งวิธีคราฟเนี่ยเราต้องหาของพวกนี้มานะครับผม ก็ของพวกนี้นี่ก็ซื้อได้จากพ่อค้าครับผม โอเคก็เมื่อคราฟเสร็จแล้วเราก็มาตั้งก็จะได้แบบนี้นะผมแต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะผมเราจะต้องเอ่อ ใช้แบตเตอรี่อีกนะครับผมซึ่งแบตเตอรี่เราก็หาจากพ่อค้าเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งแบตเตอรี่เป็นแบบนี้นะครับผมอ่า ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมเราจะไปดูเกาะกันนะครับผมหลังจากที่อยู่บนแพมานานนะครับผม และส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นเออสายล่อฟ้านะครับผมที่ผมซื้อบูปินมาเรียนดูนะครับผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นเออกองไฟนะครับผม ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับผมมันเป็นเออสายล่อฟ้านะครับผมซึ่ง เดี๋ยวไม่แน่ผมก็ทุบออกแหละเพราะว่ามันเออเกะกะนะครับผม ส่วนตรงนี้นี่เป็นเออที่ดักจับของนะถ้ามันมีเออพวกกล่องพวกอะไรมามันจะเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะครับผมเราก็แค่มาเดินเก็บเก็บเก็บได้เลยนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็สร้าง มาสักประมาณตรงนี้แหละนะครับผม เออแล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเออร้อนในนะครับผมอยู่ที่เหงือกนะครับผมเวลาพูดเนี่ยแม่ง แม่งโคตรเจ็บเลยนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะถ้าผมไม่ไม่ค่อยพูดนะครับผม เออแล้วก็ไอการอัปเดตเนี่ยมันเปลี่ยนรูปร่างของเออสิ่ง สิ่งของไปด้วยนะครับผมอย่างเออเครื่องเออเก็บน้ำนะครับผมมันก็เปลี่ยนไปนะครับผมโดยเฉพาะอันนี้เลยนะอันนี้ดูง่ายสุดเลยนะครับผมถ้าใครดูคลิปก่อนมานะครับผมว่ามันจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับผมแต่วันนี้นะผมมันอัปเดตมานะผมมันก็เปลี่ยนรูปร่างไปนะครับผม แต่ก็ยังคงเอ่อย่างได้สามอันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่มาใส่ก่อนดีกว่า ชึบ เอามาสิ โอเคแล้วก็มาตั้งตรงนี้ จากนั้นก็ กดที่เครื่อง เลยได้ไหม อ๋อนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมที่จอนะครับผมน่าจะต้องรอให้มันเออเต็มหลอดก่อนนะครับผม ส่วนนี้เป็นเออรูป เป็นแบตเตอรี่นะครับผมถ้าหมดนี่เราน่าจะต้องเออไป ซื้อแบตเตอรี่มาใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอให้มัน เออครบ เต็มหลอดก่อนนะครับผมโอเคครับตอนนี้มันเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราสามารถดึงอะไรออกมาได้ปึ๊บ อ่าน่าจะเป็นเออตั๋วนะครับผม โอเคไหนดูสิ อ่านี่เราได้ตั๋วมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตั๋วสำหรับการเดินทางครับผมอ่าไปลุย อ๋อลืม ลืมสมอเรือ โอเค เดี๋ยวคราฟสมอเรือก่อน อันนี้ โอเค เดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อนครับผม แทนขวาแล้วกัน ชึบ เยี่ยม ตรงนี้โดดน้ำได้ไหม ไม่ได้นะครับผม โอเค เราไปลุยเกาะกันเลย ชึบ เราจะกดอีกทีนึง ไป โอเค รอสักครู่ครับผม มายัง ดาวน์โหลดเหรอ ดาวน์โหลด island นานหรือเปล่า โอเค ผมว่านานแหละ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ <laughs> ผมดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ดูดิ โคตรนาน ผมว่าโคตรนานเลยแหละ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม ไม่มีเสียงด้วย โอเคครับ ก็หลังจากรอมาประมาณสักสี่วันนะผมก็โหลดเสร็จสักที <laughs> คือโหลดนานมากนะผม คือโหลดโคตรนานอ่ะ เออ คือผม ผมอ่านมังงะวันพีซจบไปเล่มหนึ่งอ่ะ เอ้ย ไม่สิ อย่าเรียกว่าอ่านเลย เรียกว่าดูแต่ภาพเอาดีกว่า <laughs> ดูแต่ภาพ โอเค ตอนนี้เราได้มาเหยียบเกาะแล้วนะผม อู้ พื้นดิน พื้นดิน โอ้ เป็นการเหยียบเกาะครั้งแรกของเราเลยนะครับผม โอเค มีตึกด้วยครับผม โอเค ไหนลองไปสำรวจดูหน่อยสิ โอเค ก็ตอนแรกมันมีเพลงนะ ตอนนี้เพลงดับไปแล้ว โอเคครับ เหมือนจะเป็นเอ่อเมืองที่ล่มสลายนะครับผม เป็นเมืองร้างไปแล้วนะครับผม โอเค เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย เปิดประตูได้ไหม โอเค ไม่ได้ เดี๋ยวเดิน เดินดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับผม เผื่อมันจะมีเอ่อทางเข้า โอเคครับ ไม่มีทางเข้านะครับผม เอ้ย เดี๋ยวเรือ เรืออยู่ไหนวะ แพอ๋อ อยู่ อยู่แถบโน้นนะครับผม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวหลงทางอีก โอเค เราไม่สามารถเข้าไปในเกาะได้นะครับผม อันนี้เก็บได้ไหม อ๋อ เก็บได้ กลายเป็นเศษเหล็ก โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจตรงอื่นดีกว่า เลยแล้ว เอ้ย กวางกวาง เออว่ะ ไม่ได้เอาธนูมาครับผม เฮ้ย กินแต่เนื้อปลากับผัก กินเนื้อกวางสักหน่อย เออเอ้ย มันกัดเราด้วย ใช่ไหม โอเค ตายแล้ว ใช้อันนี้แล่หรือเปล่า เพราะมันไม่มีมีด ชึบอ่าใช่ด้วยครับผมโอ้ยได้หัวกวางมาด้วยครับ อ๋อเดี๋ยวไปติดที่บ้าน โอเคอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้รถ รถบรรทุกเออน้ำมันหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ข้างหน้ามีหมูครับผม อ๋อหมูป่า หมูป่าอะคาเดมี่ แทงแม่งเลยแทงหัวเออ เออเออโดนควิดด้วย เออ เออตายสิ เอ้ยมันไม่ตายอืม ตายครับผม โอเคมีเขี้ยวได้ครับ ตัดมา ได้ไหม อืมอ่าไม่ได้เนื้อ ไม่ได้หัวหมูครับผม โอเคอันนี้มีปั๊มน้ำมัน โอ้ยลมไม่สิเสียงเสียงในเกมมันดังนะครับผม โอเคกินผักก่อน เข้าไม่ได้วะมันต้องมีที่เข้าได้สักที่หนึ่งสิ เก็บได้ไหมโอเคเก็บได้ เอ้ยเราตัดตัดต้นไม้ได้หรือเปล่าลองดูก่อน เผื่อตัดต้นไม้ได้ครับผม เอ้ยตัดได้นี่หว่าใช่ไหม เออตัดได้ตัดได้ โอเค จิ๊บอ้าวไม่ได้ ทำไมเมื่อกี้ตัดได้ โอเคน่าช่างหัวมาแล้วกันนะครับผม ตรงนี้มีกวางอีกตัว แต่หอกเราใกล้พังแล้วครับผม เอ้ยหนีไปไหน หนีไปไหนชุบแทงหัวแม่งอุ้ย หันยักษ์ อี อีตายหอกพังด้วย ชิบได้หัวกวางมาเพิ่มครับผม โอเคเราลองไปดูที่อื่นบ้างดีกว่า เอาแบต แบตจะหมดโอ้ไม่นะ อดทนหน่อยอดทนหน่อย โอเค เดี๋ยวดูกระต๊อบนี้ก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า ชิบไม่มีรถขับได้ไหมเอากลับไปที่แพเราได้หรือเปล่าเนี่ยรถ โอเคเดี๋ยวเราคราฟได้หรือเปล่าเนี่ย นี่เราอาจจะคราฟได้ครับผมโอเคครับธนูมาแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ลูกธนูชิบชิบ นะเรามีเหล็กอยู่นี่หว่า โอเคคราฟไปเยอะๆว้ามันแน่ครับผม โอเค ชิบอ๋อยิงได้ยิงได้นึกว่าไว้ยิงปลาซะอีก อืมเอาไม่โดน ไม่โดนได้ยังไงอืมเฮ้ย ไม่โดนเอ้ย ยิงไม่โดนครับผม โอ้ชิบหายแล้ว <laughs> ยิงมันไม่โดน วิ่งก่อนวิ่งก่อน เออ มันตามมา อืมไม่โดนอีกแยะ อาจต้องง้างสุดๆครับผม เฮ้ย แย่แล้วแย่แล้วเราไม่ได้คราฟอะไรไว้เลย หยุดคราฟแม่งเลย โอเคครับได้ครับได้โอ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยอือหือ อืมอืมอืม ยิงตั้งนานไม่ตายโอเคได้ ได้ลูกธนูกลับมาด้วยครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอาไฟฉายมาก่อน จะได้เป็นเหมือนกับการสำรวจครับผมอืม โอเคเปิดไฟฉายชึบ โอเคสว่างนิดเดียว ไม่ได้ช่วยอะไรมากครับผมเข้าได้ไหม โอเคเข้าไม่ได้ครับผม กินอาหารเพิ่มเลือดเปล่า โอเคไม่เพิ่ม ชึบ นี่อะไรเอ่ยกองขยะ เก็บได้ไหมโอเคเก็บได้ได้เอ่อผ้ามาครับผมเฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เห็นอะไรได้ไหม เฮ้ย เชี่ย <laughs> คนผูกคอตาย อ๋ออ๋อโอเค <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่านึกว่าคนผูกคอตายครับผม โอเคเป็นเอ่อทหารใช่ไหมโดดร่ม โอเคนึกว่าผูกคอตาย <laughs> เห็นไกลๆครับผมนึกว่าผูกคอตาย โอเคมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีโน้ตอยู่ครับผม สี่สี่แปดหนึ่ง สามหก อะไรวะ คืออะไรวะ ไม่รู้ช่างหัวมันแล้วกันครับผม ไม่มีโน้ตตรงนี้อีก ตึ๊ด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  ไม่อ่านแล้วกันขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ ตรงนี้เปิดได้ไหม อืมปริศนา จึ๊บง้อ โอ้โหโคตรฉลาดเลย โอเคได้ผ้ามาได้ผ้าปืน flare gun อีกอันนึง แล้วก็เนื้อกินเลยแล้วกันกินไม่ได้เหรอ โอเคแล้วก็น้ำมาครับผม เยี่ยมโอเคได้ของด้วยครับ เอ้ยตรงนู้นมี มีเมืองอีก ใช้อะไรเนี่ยไม้สิบ แล้วก็เออผ้าห้าครับผม ไม้สิบผ้าห้าโอเคไม้ไปสิบ แล้วก็ผ้าอีกห้า โอเคได้ยังโอเคได้แล้วครับผม เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มีอะไรอีกเปล่า ผมกลัวเออลืมทางกลับอะ <laughs> ลืมกลับเออไม่สิลืมทางกลับไปที่แพนะครับ โอเคแถบนี้มีอะไรไหม เสียไม้ไปต้องสิบอันเลยนะแล้วก็ผ้าอีกห้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะปีนขึ้นไปได้ครับผม ชึบ อืมขึ้นได้ไหม หรือต้องกระโดดไปตรงนี้ชึบ ชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าได้ผมว่าได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ลองลองกัน โอเคแล้วก็กระโดดไปตรงนี้ โอเคครับแล้วก็กระโดดจึ๊บ จึ๊บ เอ้ย มันมีอะไรแบบนี้ให้เล่นด้วยเหรอวะเนี่ย อืม โอเคกระโดดเอ้าตกอีก โอเคช่างมาแล้วกันไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว นี่เข้าได้ไหมไม่ได้วะ ผมว่าต้องมีอะไรอยู่ด้านบนแน่เลย เฮ้ยตรงนั้นมีเออตึกอีกครับผม แต่ขี้เกียจไปแล้ว <laughs> ขี้เกียจไปแล้วครับผม โอเคตอนนี้ตอนกลางคืนด้วย ข้างบนมันอาจมีอะไรก็ได้นะเพราะว่าหรือไม่มันขึ้นไปไม่ได้ อาจจะได้สิ ลองใหม่ก่อนขอลองเป็นครั้งสุดท้ายนะผม ตรงนี้มีอะไรไหม เอา เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวลองลองกระโดดดูอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคไม่มีอะไรนะครับผมไปเดี๋ยวลองลองอีกสักครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวกลับแล้ว ชืบ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ ตรงนี้อ้าวติด โอเค ครับเราต้องใจเย็นๆนะครับผม จึ๊บ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วชึบ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร แล้วกูจะกระโดดขึ้นมาใหม่ปะเนี่ย ฆ่าตัวตาย กระโดดฆ่าตัวตายชั่ว ชึบโอ้ เลือดไม่ลดด้วยครับผม โอเคกลับดีกว่าครับผมไม่ไม่มีอะไรเลยครับ โอเคกล่องนู้นก็ไม่มีอะไรนะมีที่กระโดดให้กระโดดเล่นนะครับผมแล้วก็มีกล่องตรงนี้นะที่เราได้เออปืน flare gun เพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอก เปิดได้ไหมโอเคเปิดได้ครับผม โอเคก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่แพของเราดีกว่า แต่ว่าไอ้อันเนี้ย <laughs> คือตอนแรกตกใจมากนะผมในตรงนี้ก็มีแคมป์ไฟนี่นะ เออแล้วแสดงว่ามันต้องมีคนสิเพราะว่าตรงนี้มันมีแคมป์ไฟ แล้วก็มีเต็นท์ด้วยครับผม หรือว่าเขาผูกคอตายเฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ผูกคอนี่หว่า ช่างมันแล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาถึงที่เกาะเราแล้วนะครับผมก็เป็นเวลามืดเลยนะ โอเคเดี๋ยว ยกสมอเรือขึ้นก่อน ชิปโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปนอนก่อนนะครับผมตอนนี้เพลียมากเลยนะครับผมหลังจากที่กลับจากเกาะนะ โอเคนอนก่อนแล้วกัน โอ้ยตื่นเช้ามา <laughs> นอนแป๊บเดียวเอง โอเคก็สำหรับการสำรวจเกาะในคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเอ้ยเราเราเรียกอีกได้ไหม ดูซิเราเรียกอีกได้เปล่า อ่าได้ครับผมจนกว่าเออแบตเตอรี่เนี่ยมันจะหมดนะครับผมเหลืออีกสองขีด ก็น่าจะไปได้อีกสองเกาะนะ ถ้าเออ ถ้าจากการเดาของผมนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเราก็ได้ไปเจอศพคนนะครับผมแล้วก็ไปขึ้นเกาะครั้งแรกนะครับผม ซึ่งผมสงสัยอย่างนึงทำไมเราไม่ย้ายของเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเกาะนั้นเลยนะครับผม เออถ้าเราขึ้นไปอยู่บนเกาะนั้นเนี่ยน่าน่าจะสบายกว่านะ เพราะว่ามันมีสัตว์ด้วยนะครับผม ถ้าเราเออเลี้ยงสัตว์นี่น่าน่าจะสะดวกนะ ถ้าเราขึ้นไปอยู่บนเกาะ โอเค แต่ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะครับผม โอเค ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย